ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พวกเรา Gamer Fusion นะครับ วันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม H1Z1 นะครับ กับผมนะครับ นาย RX 00 นะฮะ แล้วก็ ลูกพี่ธนัทนะเวอร์ซุสนะฮะ แนะนำหน่อยดีครับลูกพี่ธนัทเอ้า ยิงเลย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกพี่ธนัทเวอร์ซุส เอาดู เฮ้ย เอาแนะนำผู้ชมเลยครับจัสมินนะฮะ
ครับหนึ่งครับ
อ่าฮะลิต้า
สวัสดีครับ
โฟกัสเกมครับ47
สวัสดีครับ
ฟุกี้ฮะ
สวัสดีครับ
นะครับเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ GamerGuy.shop นะครับ หาซื้อเกมราคาถูกนะครับ ได้ที่นี่เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เอาละครับเริ่มกันเลยครับวันนี้นะครับพวกเราจะมาทำอะไรนะฮะจะแนะนำบ้านนะฮะ บ้านที่พวกเราอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดินดูก่อน โอเคมันก็ใหญ่มากเลยนะฮะ เอาครับนี่ฮะโฟกัสจะเป็นเจ้าบ้านพานำทัวร์นะฮะวันนี้
ผิดตรงเดียวเล็กกว่าจอคอมผมอ่ะ
ไหนคนไหนโฟกัสคนนี้โฟกัส ยังจำไม่ได้คนนี้โฟกัสครับ
นะ โอเคเอา นำบ้านหน่อยเร็วเจ้าบ้านเร็ว
ครับเดี๋ยวพาไปเข้าประตูทางทิศเหนือนะครับ
ขอเข้าเทียนที่เหนือก่อน นะฮะเพราะว่า ผมเองก็ นะฮะเข้าแล้วงงนะฮะ ใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวก็จะหาว่าเราโม้นะฮะว่า เราสร้างบ้าน จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอเค ปกติเรามีกันมากกว่านี้นะฮะแต่วันนี้ออนแค่นี้เอง นะฮะ
มงบ้านอะไรไม่ใช่บ้านแล้ว
เขาเรียกอะไร
หลงทางอลเวง
ฐานทัพ
มหากระต๊อบ
นะ ดูเปิดนะครับ
ถ้าจะปล้นนะครับไอแถวนี้ใกล้ที่สุดนะครับ
นะครับ นี่เป็นของลูกพี่ธนัทนะฮะกับตันหนึ่งนะฮะชั้นล่างเป็นของ ตันหนึ่งนะข้างบนเป็นของลูกพี่ธนัท ก็
ข้างบนมีของเยอะกว่าข้างล่างครับ
ครับผมถ้าระเบิดได้นี่ลูกพี่ธนัทบอกเลยครับ
ของ
เลิกเล่นเลยครับ
ได้แถม
ข้างล่างง่ายกว่าครับ
เดี๋ยวแถมตามพิเศษให้นะฮะลูกพี่ธนัทบอก
ใคร
มาต่อครับ
ใครระเบิดได้เอา i7 ไปเลยนะฮะเขาบอกแล้ว
เตียวขวาถือขวานไปพี่นัท
เอาต่อไป
ถามผมหรือยังเนี่ย
ผมเองผมยังงงเลยฮะ
ใครตกแต่งภายใน
หลงกันทุกวัน
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย
อันนี้เป็นทางเข้าหน้าบ้านเนาะ
ใช
ใช่ทาง่เข้าหน้าฐานเรานะฮะ โอเค เอา
มาดูประตูทางทิศใต้ครับทีนี้
ทางทิศใต้
ใต้ครับติดใต้ฮะ
โอ้โหเอางงครับเอา
สร้างเองงงเอง
เรา
อ้าวไปไหนกันแล้วอ่ะ
มีคนอยากจะยินดีมาระเบิดบ้านเราเราก็ยินดีนะฮะถ้ามาระเบิดได้ก็มาระเบิดเอาเลยนะฮะ
โดนกันจนชินแล้ว
นะครับ
ระเบิดกันเองจนชินเนี่ยแหละ
อ้าวคนพาหลงครับ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย ผิดที่ไหมเนี่ย
คนพามาหลงครับ
คนสร้างหลงนะผม
เอาอะไรเนี่ย
สร้างเองนะเนี่ยไปไหนเนี่ย
คนสร้างพาหลงนะฮะ
พาไปดูชั้นในครับทีนี้
ไอ้นี่มันประตูหน้าไม่ใช่เหรอ
ประตูหน้าครับ
เดี๋ยวชั้นในเอาเอา
อันนี้คือฮวงซุยของพวกเราฮะ
หวงจุ้ย
พอยิงจากตึกสูงมาได้ไงไปหวันนั่นหมดอ่ะ
หนามมวย
โอ้
โอ้
เฮ้ยมีประตูนี้ด้วยเหรอ
เหยียดเปียด
<laughs>
เออผมเพิ่งรู้นะพี่แล้วพี่ไม่พูดนะพี่
เอาแล้วไปไงต่อเนี่ย
ประตูนี้
เย็บ
User joined your channel.
ไอ้
ทำอะไรกันเยอะ
ย อัดวิดีโออยู่ครับ
เอา
อ้าวเหรอ
อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
นะครับพามาดูอีกตรงนึงครับ
ตรงไหนวะ
มานี่ครับ ตรงนี้ครับประตูนี้ครับ
ประตูไหนวะ
นี่หลังนี่เลย
อ๋อ
พามาดูตรงนี้ครับ
สงสารไอ้ข้าคนโดนมาระเบิดบ้านเราพี่
นี่ไงเราโดนระเบิดแล้วเห็นไหมไฟไหม้เชีย
ก็ระเบิดกันเองนะฮะ
User disconnected from your channel.
เดี๋ยวเรื่องก็ระเบิดกันเองนะฮะ นะครับ เราระเบิดกันเองนะฮะไฟขึ้นลุกเลย ไม่ดับสักที
ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ยิงกันเองใช่ไหมฮะ
นะฮะเอาไม้วางหน้าบ้านนะฮะแล้วก็เหยียบระเบิดนะฮะ ตายกันบางคนก็เห็นก่อนก็เคลียร์ก่อนนะฮะ บ้านก็จะชิบหายกันไปครับเป็นหลังๆนะฮะ อันนี้เป็นบ้านของ เอ็กไซคูดนะฮะ ทั้งสองหลังข้างบนข้างล่าง ตรงนี้ก็มาส่วนของเรา ตามโฟกัสไปเลยฮะ โฟกัสเปิดแนะนำหน่อย
มาครับตามมาเลยครับ
เคยดูทหารโดดกำแพงป่ะ
โอเค นี่ครับ เราก็จะสร้าง
มา ทีนี้ชั้นในนะครับ
การให้เต็มเนี่ยแหละ
ในสุดเลย เปิดประตูเจอประตูเปิดประตูอีกเจอประตูอีกโอ้เปิดมาเจอแล้วครับ
นี่จะเป็นห้องอาหาร นะ ของพวกเรา มีอาหารให้กินกันเยอะแยะนะฮะ ส่วนนี้ก็ รังกระต่ายนะฮะดักกระต่ายนี่ห้องใครกันไม่รู้ เปิดไม่ได้นะฮะ ส่วนนี้ก็ จะเป็นห้องของ พวกดินพวก กล้าหน่วยกล้าตายฮะพวกเรา ไม่ได้เข้ากันมาหลายวันเลยไม่ได้ซ่อมนะฮะ เพิ่งจะกำจัดโปรไปแล้วก็เลย เข้ามาทำใหม่นะฮะ โอเคส่วนนี้ห้องนี้ก็ เป็นห้องของ
บ้านหมีผมเสร็จไปแค่ 60% เองนะครับ
ห้องผม
ยังไม่มีหลังคาคลุมหัวเลยครับ
เป็นห้องของผมโฟกัสลิต้าแล้วก็ห้องของฟุกกี้นะฮะสี่คนอยู่ด้วยกัน ส่วนที่ข้ามหลังไปนี่ก็จะเป็นห้องใหญ่นะฮะ
ลำบากไหมนั่นน่ะ
โดดมา
ไต่กำแพงกันน่ะ
งอ
อันนี้ก็จะเป็น ห้องกลางนะ
วิชาตัวเบา
ห้องกลางฮะห้องส่วนรวมนะครับ
ไปไหนก็ได้เลย
จริงจริง
อันนี้ก็จะเป็นห้อง ทำวัสดุอุปกรณ์นะฮะของพวกเรา เอาไว้เฉพาะสร้างบ้านทำอะไรมาก็ตีเหล็ก คราฟเหล็กทำประตู สร้าง shelter สร้าง upper อะไรก็แล้วแต่ต่างๆหอเหอก็มาสร้างในนี้กันนะครับ เก็บของมาทิ้งไว้ นะครับ โอเคก็จะให้ดูแบบเต็มๆว่าบ้านเราใหญ่ขนาดไหนนะ
ครับ
ก็ ดูรอบๆเอาละกันฮะ
ขึ้น ขึ้นดาดฟ้าเลยครับ
เพราะว่าจำได้ว่าผมตัดไม้มากกว่า 4,000 นะฮะ 4,000 ท่อน
อยากดูมุมสูงอะพี่
เล็กกว่าเล็กกว่าอย่างเดียวเล็กกว่าหน้าจอ
จัดมุมสูงให้หน่อยพี่
ก็โอ้โหมันก็นะ
<laughs>
ดูนะครับขนาดนี้ยังแบบ ถ้าเป็นคนอื่นเขาสร้างกันแบบ2-3 เด็กนี่เขาก็โอเคแล้วอะแต่เราโอ้โหนะฮะ ดูนะครับ นี่คือเขาวงกตนะฮะ เราท้าครับถ้าคุณระเบิดได้มันระเบิดเลยครับเซิร์ฟ เมลเบิร์นนะฮะเราอยู่เซิร์ฟเมลเบิร์นนะครับของออสเตรเลียนะฮะ ใครอยากได้เชิญมันลองได้เลยครับเรารับท้า ถ้าคุณระเบิดได้จัดไปเลย